สวัสดีครับ มาดู รอบเย็นอีกสักชุดหนึ่งนะครับ นี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นบล็อกนิยม เอ่อ สอขีดนะครับนี่ครับปลายสอเสือจะมีเส้นแตกนะครับสอขีดนิยม ตรงนี้เป็นสภาพ พระสวยนะครับพระสวยผิวหิ้งนะผิวหิ้ง ผิวเดิมนะครับ เป็นออก เขาเรียกว่าอะไรลมลมมันปูนะครับลมมันปู หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับ สอขีดนะฮะต้องมีหกถึงเจ็ดพันนะฮะ พระสวยสมบูรณ์ เอาไวๆนะพี่นะพระสวย ผิวหิ้งนะครับพระไม่ได้ใช้เอาไวๆเลยเอา เอาสักห้าพันบาทแล้วกันเออ ห้าพันบาทนะครับพระ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะครับสอขีดนิยมนะ เอาห้าพันบาทนะพระสวย ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่วไม่มีเข็มนะองค์นี้ก็ สภาพสวยนะครับสภาพนี้ได้ถือว่าสภาพสวยแล้วนะเป็นเนื้อตะกั่ว เก็บเลี่ยมกันน้ำนะฮะ ก็เก็บเลี่ยมกันน้ำรักษาผิวอย่างดีนะฮะไม่มี กัน จับกัน มือไปโดนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เก็บ ได้ไปก็เก็บต่อได้เลยนะครับอันนี้ เอาไวๆเหมือนกันนะเอาพันสองร้อยบาทแล้วกัน ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ไม่มีเข็มนะไม่มีเข็ม เอาหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท รูปหล่อนะครับหลวงพ่อ หลวงพ่อปี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อปี้อันนี้ มาพร้อมกรอบทองนะครับ หลวงพ่อปี้หล่อปั๊ม มาพร้อมกรอบทองคำแท้นะครับ หลวงพ่อปี้ พร้อมกรอบทองเอาไวๆเลยนะเอา สามพัน บาทนะครับ เอา สามพัน บาท ใครรู้ ที่ก็ เอาไปได้นะครับอ่าขาย กรอบทองแถมพระแล้วกันคิดง่ายๆนะครับ สามพัน บาท รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับเก้าโค้ด หลวงปู่หมุนร่วมเสกนะครับพิธี รูปหล่อ วัดอะไรลืมไปแก <laughs> เปิดเปิดดูเมื่อกี้นี่เอง วัดสุทัศน์อ่า รูปหล่อเอ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อสำริดนะครับวัดสุทัศน์ต่อเก้าโค้ดนะครับหลวงปู่หมุนร่วมเสกนะฮะ มีสององค์ มีสององค์นะครับเอาองค์ละหกร้อยบาทนะครับองค์ละหกร้อยบาท มีแค่สององค์เท่านั้นนะครับ รูปหล่อวัดสุทัศน์หลวงปู่หมุนร่วมเสกนะฮะ เหรียญหลวงพ่อขาวเนื้อนวะนะครับ นี่นวะแก่เงินเนี่ยจะออกเขียวอย่างนี้นะ เหรียญ หลวงปู่ขาว อนันโยนะครับอนาลโยนะครับ อธิษฐานพรนะฮะ เนื้อนวะนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับเนื้อนวะสวยๆเลย ออกเขียวนะครับเขียวนี่คือแก้เงินนะ หายากนะนวะ กายทิพย์ หลวงปู่ดุลนะครับสภาพสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กายทิพย์หลวงปู่ดุล เอาแปดร้อยบาท ช้ำๆหน่อยนะก็ตามสภาพนะสวยๆแพงนะฮะ นี่เอาแปดร้อยบาท เอาพุทธคุณนะครับแปดร้อยบาท รูปหล่อรูปหล่อหลวงพ่อสุวรรณนะครับ นี่น่าเป็นพระทางใต้นะฮะยังไม่ได้เปิดดูเลยรุ่นหนึ่ง อุด อุดกิ่งนะครับอุดกิ่ง หลวงพ่อสุวรรณเอาพันหนึ่งแล้วกันเอาพันหนึ่ง พระประจำวันนะครับพ่อท่านคล้ายพระประจำวันพ่อท่านคล้าย นะ วัดสวนขันนะนี่ทันตัวนะครับ เล่นกันแพงนะฮะเคยขึ้นถึงเป็นหลักหมื่นนะฮะ พระประจำวันพ่อท่านคล้าย เอาไวๆเลยนะพี่นะเอาไปห้าพันบาทนะครับ สวยๆเลย สวยๆยันเด้งๆ คะแนนหลังมินะครับวัดพระปางหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะฮะเอา หนึ่งพัน บาท
ลูกสาวมันทำงานเรียบร้อยแล้ว
เนื้อดินนะนี่เป็นพระทันเสกของหลวงพ่อกวยนะครับ
เหลือแต่ลูกชายเรียนอยู่
คะแนนหลังมินะฮะ หนึ่งพัน บาท
ขึ้นมสอง เนี่ย
พุทโธน้อยปีหนึ่งหนึ่งนะครับผสมมวลสารของคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ
ต้องให้มันจบอะเราถึงจะลงแต่ก็เนี่ยเราลงเราไม่เอาอะไรแล้วพอ ไม่จะกี่รายการเอาอะไรแล้วอะ พอแล้ว อยู่สบายสบายแล้ว
พุทโธน้อยปีหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็รออายุเยอะแล้ว
เอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท
สี่ปีก็จะได้ประกัน
มีมวลสารของพระทันตัวของคุณแม่ด้วยนะครับรุ่นนี้ น่าเก็บนะครับก็สนใจ องค์ไหนก็ทักนะครับทักไลน์มาได้ที่นะครับ A C A L L V E T E นะครับไลน์นะครับหรือ Facebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับหรือ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ